ศิลปะ ชลูดชลูดนะฮะสุโขทัยครับ ทรงท่านชลูดนะฮะ เหมือนขุนศรีนะองค์นี้คล้ายๆขุนศรีท่านดูนะฮะ นะสวดทรงองค์เอวท่านในแนวเดียวกันกับสมเด็จลุงพุทธนะฮะ นะศิลปะสุโขทัยชลูดท่านดูเลยครับ ชมพูนะฮะเราเห็นด้วยกันนะครับ ชมพูครับแล้วก็ยุบสะบัด นะยุบหดรัดสะบัดร้อยห้าสิบปีครับ นะผงล้วนๆนะครับต้องดูยุบสะบัดนะดูนะฮะ ด้านชิดด้านชิดขอบข้างนี่สะบัดไม่ระคายเคืองตานะครับ นะมะอะอุนะมะพะทะครับด้านยันด้านชิดข้างครับ นะครับด้านบนนะโมพุทธายะครับด้านบนนะยันนะโมพุทธายะ ท่านดูนะสวดทรงองค์เอวสมเด็จเนี่ยท่านดูนะครับ มิติพระสมเด็จท่านดูนะครับ นะครับไม่มีลายคายเคืองสายตาท่านเลยนะชมพูนะท่านดูนะครับ มิติพระสมเด็จนะยุบร้อยห้าสิบปีองค์นี้ถือว่า แชมป์จักรวาลเลยนะท่านท่านดูนะเราเห็นไปด้วยกันนะดูท่านยุบนะ ดูท่านยุบบางๆนะดูท่านยุบนะดูท่านยุบสะบัด ซุ้มนี่สะบัดเหมือน เหมือนป้องอ้อยฮะเหมือนป้องอ้อยนะซุ้มนะ ซุ้มนะฮะเหมือนเหมือนป้องอ้อยนะสะบัดนะฮะไม่เหมือนเส้นสายยางครับเคมีครับ นะพระทุนดูผ้ากดปั๊มนะเขาสะบัดนะท่านดูนะแล้วไม่มีนอกซุ้มนะฮะอยู่ในซุ้มหมดท่านอยู่ในซุ้มหมดนะผงสมเด็จอยู่ตรงหน้าท่านครับ นี่ค่าผิวนะค่าแป้งนะฮะเอาถูก็ไม่ออกนะเพราะว่าค่าแป้งก็ผุดขึ้นมาพร้อมกับเนื้อพระท่านดูนะ ท่านดูนะฮะวันหน้าท่านเนี่ยผงท่านเป็นแบบเนี้ย ทุกองค์นะท่านจะมีค่าแป้ง ท่านดูค่าแป้งเนี่ยผุดบนพื้นผิวพระ แล้วตามขอบขอบขอบมุมต่างๆเนี่ย นะผิวก็จะเปิดนะท่านดูนะฮะค่าแป้งก็จะเปิด มือสัมผัสท่านดูนะฮะ เนี่ยค่าแป้งท่านดูนะครับ นะสะบัดนะสะบัดสะบัดสองด้านไม่เหมือนกันนะฮะท่านดูสมเด็จเนี่ยสะบัดเขาสะบัด นะเส้นเหล็กจานเบอร์เดียวกันสะบัดนะท่านดูนะฮะ นะท่านดูเป็นแอ่งเข้าไปนะเป็นเป็นแล้วท่านดูนะครับสะบัดนะฮะ ท่านดูนะเหล็กจานผ่านหน้าทุกองค์นะท่านดูนะฮะ นะขอบสันใช่ไหมท่านดูนะฮะ เนี่ยเขาพลิ้วนะไม่ไม่มีระคายเคืองตาเลยนะฮะ เนี่ยนะแล้วไม่มีนอกซุ้มนะ มีแต่อยู่ในซุ้มหมดนะพระท่านอยู่ในซุ้มหมดท่าน นะท่านดูนะฮะพระอยู่ในซุ้มหมดนะฮะ ท่านดูนะท่านดูชมพูแล้วพระอยู่ในซุ้มท่านดูนะ มีเข่าก็ปิ่มปิ่มมาท่านดูเข่าเลยครับ ท่านดูเข่าเลยครับปิ่มปิ่มออกมานะท่านดูเข่าสมเด็จเลยครับ นะเข่าท่านจะปิ่มปิ่มออกมาท่านดูนะฮะ นะครับนอกนั้นอยู่ในซุ้มหมดแล้วชมพูท่านดูนะ ท่านดูก้อนผงเนี่ยท่านนวดเป็นปีแล้ว ยุบจนขึ้นสันนะท่านดูนะฮะ ท่านดูสันแล้วเสี้ยนไม้นะไม่มีตัดขอบครับท่านดูนะ เนี่ยท่านดูนะดูดูด้านชิดข้างเนี่ย สวยมากเลยนะแช่ตรงเนี้ยท่านดูนะ เนี่ยสุดยอดเลยนะท่านดูนะสะกิดไปนิดเนี่ยผงในเห็นไหม ท่านดูผงในครับ ผงในสุดครับ นะผงในแล้วก็ขึ้นมาอีก คราบอีกหลายชั้นครับแล้วก็มีคราบผิว นะผงสีชมพูนะเหมือนน้ำตาลปี๊บนะแล้วมีคราบผิว แล้วเนี่ยยันทั้งนั้นเลยท่านดูนะยันทั้งนั้นเลยอาหังเดี๋ยวเราหมุนไปดูนะท่านดูแต่ยันตรงเนี้ย นะแปดองค์นะฮะ เจ็ดแถวนะฮะท่านดูนะองค์เนี้ยเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดท่านดูเจ็ดแถวท่านดูนะ ท่านดูท่านมองไปกับผมนะท่านฟังผมพูดนะตรงเนี้ย จะมีเจ็ดจ้ำท่านดูนะฮะ นะครับตรงเนี้ยเจ็ดจ้ำท่านดูนะฮะ ตรงเนี้ยเจ็ดจ้ำท่านดูนะฮะ เดี๋ยวท่านดูนะตรงนี้เจ็ดจ้ำนะวิ่งมาเป็นทางตรงเลยนะเป็นเจ็ดจ้ำเหมือนตารางหมากรุกครับท่านดูนะฮะ ถ้าลองมองเหมือนผมนะเนี่ยภาพเนี่ยจะเหมือนตารางหมากรุก นะตรงเนี้ยเจ็ดเจ็ดตาราง นะครับตรงนี้เจ็ดตารางนะท่านนะ เจ็ดตารางท่านแล้วไล่ลงไปเลยแปดแถว นะยานบทพุทธคุณนะตารางสี่เหลี่ยมเป็นแบบนี้ท่าน แล้วท่านดูผงนะครับ ท่านเห็นมวลผงไหมฮะท่านดูผงสมเด็จเนี่ยตรงหน้าท่านครับท่านดูนะฮะ เนี่ยผิวท่านเปิดให้เราศึกษาเนื้อเนี่ยเห็นไหม ท่านดูผิวท่านเปิดเนี่ยท่านท่านดูเนี่ยผิวในเปิดท่านดูเนี่ย เดี๋ยวท่านดูเนี่ย เสี้ยนไม้นะบล็อกไม่พิมพ์ไม่มีตัดขอบนะ ท่านดูนะฮะ เหมือนกันทุกองค์นะครับอรหังมีอ่ะเรามาดูอรหัง นะครับ นะเวลาพลิกอรหังใช่ไหมพอลงลงของขึ้นเสร็จสั่นท่านไม่รู้ไม่รู้สึกตัวแล้วท่านก็บังคับมือ บังคับมือเพื่อว่าท่านสำเร็จละ นะของขึ้นแล้วสำเร็จละ พอสำเร็จแล้วท่านก็ จิกนะจิก นะเหล็กจานจะจิกแถวเนี้ยนะสองสามจุดเนี่ยไม่ไม่มีไม่มากนะจิกเสร็จปุ๊บท่านท่านดึงสติกลับมาละหมูหมากาไก่หายตกใจละโครมคลามโครมคลามนะขาท่านกระแทกกับกุฏิท่านดูชมพูครับท่านสวยมากนะ เดิมที่สุดท่านดูนะเดิมที่สุดในโลก ท่านดูนะฮะชมพูสวยเดิมที่สุดในโลกท่านดูนะ นะท่านดูเขายุบสะบัดเหมือนลุงพุทธทุกอย่างนะทุกอย่างเหมือนลุงพุทธหมดลาย เซ็นลายมือท่าน สะบัดพลิ้วท่านดูนะครับ นะเรามาดูอรหังกันนะดูนะรอเรือขีดรอเรือ นะจะต้องมีนะพยายามไม่ให้โดนหน้านะท่านดูนะ ท่านดูนะครับ เนี่ยท่านดูนะฮะท่านดูรอเรือนะท่านท่านมองนะฮะ รอเรือนะรอเรือขีดรอเรือท่านดูนะ ท่านดูนะรอเรือขีดรอเรือมีทุกองค์ครับ พระแท้ต้องมีทุกองค์ครับอรหังมีทุกองค์ท่านดู ท่านดูนะท่านอาจจะเห็นก่อนผมก็ได้นะฮะท่านดูนะ เนี่ยผงสมเด็จเนี่ยอยู่ตรงหน้าท่านแล้วท่านดูนะ ท่านดูครับรอเรือขีดรอเรือท่านท่านดูนะ นะครับ เนี่ยอรหังจะเป็นแถวเนี่ย เนี่ยยันอรหังนั่น นะครับเราพยายามจะให้ท่าน เห็นให้มากที่สุดนะฮะ นะตรงนี้จะเป็นยันอรหัง นะครับรอรอเรือขีดรอเรือนะฮะแล้วก็รอเรือแล้วก็หังมีสระอำข้างบนนะ นะการสร้างที่ถูกต้องเป็นอย่างนั้นท่านดูนะ เนี่ยตรงนี้จะเป็นรอยเหล็กจานท่านดูนะ เนี่ยท่านดูนะรอเรือขีดรอเรือนะท่านดูนะ ก็ดูหัวจิกท่านนะ นะหัวจิกขึ้นอักษรยันท่านนะท่านดูนะ เนี่ยยันทั้งองค์นะผมก็ค่อยเลื่อนไปนะฮะท่านดูนะอรหังนะตรงนี้นะฮะ อรหังนะท่านดูนะฮะ ไกลๆสักนิดนึง ปั๊บ มันจะเป็นอรหังท่านตรงเนี้ย นะครับจะเป็นอรหังท่าน นะครับตรงนี้อรหังนะฮะท่านดูนะ นะครับ ดูอรหังนะแล้วผงท่านนวดเป็นปีนะฮะ นะยอดสวาทยอดเกสรยอดรักซ้อนยอดชัยพฤกษ์ เนี่ยคิดดูเฉพาะกระแจะทนาวนะปรุงเครื่องหอมร้อยแปดนะมาบดมากรองนะฮะปั้นเป็นแท่งดินสอปลุกเสก เรียกสูตรปัทมังพินทุนะเขียนบนกระดานชนวนนั้นลบ ลบเสร็จปุ๊บก็เอาผงที่ลบบนกระดานชนวนเนี่ยเขียนสูตรปัทมังพินทุนี่นะมาเขียนมาปั้นเป็นแท่งดินสอมาเขียนใหม่ลบใหม่เขียนใหม่ลบใหม่ เขียนยันอยู่สามเดือนนะปลุกเสกผงปัทมังอย่างเดียวเอาผงปัทมังมาสร้างผงอิทิเจเอาผงอิทิเจสร้างเสร็จแล้วมาสร้างผงมหาราชเอาผงมหาราชสร้างเสร็จแล้วมาสร้างผงพุทธคุณเอาผง พุทธคุณฮะที่สร้างเสร็จแล้วนี่นะฮะมาสร้างผงตรีนิสิงเหนะ ผงท่านศักดิ์สิทธิ์นะฮะล้อเล่นไม่ได้นะท่านนะฮะท่านปลุกเสกเป็นปีๆท่านดูนะ ท่านดูเนี่ยตรงหน้าท่านเนี่ยผงท่านเป็นแบบนี้แล้วนวดกรองเป็นปีๆท่านดูบะหมี่เจนวดไม่ถึงอาทิตย์ ผงท่านนวดเป็นปีๆแล้วดูเนี่ยอยู่ตรงหน้าท่านนะชมพูท่านดูนะ นี่ท่านดูเนี่ยกระแจะตะนาวปรุงเครื่องหอมร้อยแปดมะลิบนบาท นะยอดต่างๆยอดเกสรต่างๆฮะ นะมาผสมสีชมพูขึ้นท่านดูนะฮะ ยันทั้งองค์ท่านดูเนี่ยยันทั้งองค์ถ้าท่านลองมองนะฮะ ยันเนี่ยจะมีร้อยสิบสองยัน ยันบทพุทธคุณเนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะเจ็ดแถวเนี่ยนะ นะเจ็ดเจ็ดแถวเนี่ย จะมีทั้งหมดห้าสิบหก ห้าสิบหกองค์ยันเล็กๆเนี้ย นะห้าสิบหกองค์ แล้วยันเล็กนี่ยันใหญ่นะห้าสิบหกองค์แล้วยันเล็กอีกห้าสิบหกองค์ ร้อยสิบสอง ยันและบุตรหลานสมเด็จเนี่ย ไม่เห็นได้ยังไงท่านอยู่อยู่ตรงหน้าท่านเนี่ยท่านดูดิ ท่านเห็นคราบแป้งไหมฮะ นะเอาแป้งเอาเปิ้งมาโรยไม่ใช่นะนี่ผุดเหมือนคุณบิดบิดแฟบนะบิดแฟบออกจากชายผ้าแล้วดูดิท่านดูได้สวยแค่ไหนท่านดูเนี่ยขอบเป็นอย่างเงี้ย นะครับดูขอบสันเข้าไปเนี่ยท่านดูเนี่ย ท่านดูเนี่ยพระเหมือนพระไม่ได้ใช้เลยอ่ะแตะก็เท่าที่แตะเนี่ย นะเราศึกษาแล้วเห็นไปพร้อมกันดูดิ เขาขดดูดิจักรแลก็ยังกับ นะเหมือนคมรัดเหมือนกระดูกสะบัดพลิ้วท่านดูนะ มิติสมเด็จท่านดูนะท่านดูนะเอียงนิดนึงก็เป็นมิติละ ท่านดูนะครับ นะเอียงนิดนึงเป็นมิติละ นะท่านดูนะเอียงนิดนึงนะท่านดูนะ นี่ถ้าเป็นมิตินะท่านดูโคลงสะบัด นะมีเหล็กจานผ่านหน้าท่านดูนะ ครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนะยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ นะครับผม